กรณีชายคลั่งบุกโรงพักแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญถึงแก่ชีวิตนะครับ
ชายคลุ้มคลั่งคุณผู้ชมบุกขึ้นไปใช้ประทัดปาใส่สภ.น้ำยืน
แต่พ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยของชายคลั่งเขามาบอกว่าแต่ต้องยิงกันตายเลยเหรอ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นคลิปกันเมื่อสักครู่เลยนะครับ ว่ากรณีที่ว่าชายคลั่งนะครับ บุกทำร้ายข้าวของในโรงพักนะครับ แล้วก็มีการจุดระเบิดปิงปองอะไรต่างๆนะครับ โยนกันเข้าไปในโรงพักเนี่ยและปรากฏว่านะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้ามาระงับเหตุนะครับเพราะว่าชายคลั่งคนนี้ทุบโรงพักเละกันไปหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถของตำรวจรถโรงพักอะไรต่างๆ ก็โดนทุบด้วยรถชาวบ้านก็โดนทุบกันไปด้วยนะครับ ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการปิดล้อมเพื่อที่จะระงับชายคลั่งคนนี้นะครับ โดยอาวุธไม้เด็ดของตำรวจไทยก็คืออะไรครับ ไม้งามนั่นเองนะครับหนีบคอหนีบตัวหนีบโน่นนี่นั่น ไม่สามารถหยุดชายคลั่งคนนี้ได้นะครับ ปรากฏว่านะครับนายตำรวจท่านหนึ่งก็เลย ยิงไปที่ต้นขาด้านหนึ่งชายคลั่งคนนี้หยุดไหมยังไม่หยุดนะครับ ยังเข้ามาทำร้ายตำรวจต่อโดยใช้ไม้เบสบอลนะครับหวดไปที่ตำรวจนะครับมีล้มไปถึง 1-2 นายเลยนะครับ จากนั้นตำรวจก็เลยยิงไปที่ต้นขาอีกหนึ่งนัดอีกข้างหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าชายคลั่งคนนี้หยุดไหมยังไม่หยุดอีกนะครับ มันคลั่งสมชื่อของมันจริงๆนะครับ จากนั้นก็มีการเข้ามาปลุกปล้ำกันนะครับ ปรากฏว่ามีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะครับ เข้าไปที่ลำตัวของชายคลั่ง แล้วชายคลั่งคนนั้นก็ได้สงบสติอารมณ์ลงนะครับ เพราะว่าเขาได้ส่งไปที่ชอบที่ชอบแล้วนะครับ แต่เรื่องราวมันไม่จบแค่เท่านี้นะครับ ปรากฏว่าคุณพ่อของเขานะครับ มาบอกว่าเฮ้ยเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเนี่ยทำไมต้องยิงลูกเขาด้วย ลูกเขาไม่ได้มีมีดไม่ได้มีปืนสักหน่อยนะครับ ถ้าผมเป็นตำรวจ หรือว่าต่อให้ผมเป็นพลเมืองที่ว่าโดนทำร้ายในเหตุการณ์นี้นะครับ ผมสงสัยผมสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า มันต้องมีอาวุธที่ร้ายแรงแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือเป็นปืนนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้นะครับ เพราะว่ามันยังใส่เสื้อสวมเสื้ออะไรอยู่ เราไม่รู้ว่าในลำตัวมันมีอะไรบ้าง และที่สำคัญนะครับ การกระทำของเขาเป็นการกระทำที่อุกอาจมากนะครับ เพราะว่าเป็นการบุกมาโรงพักเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีอาวุธเนี่ยผมเชื่อว่านะครับ มันไม่สามารถบุกมาได้แน่นอน เราสันนิษฐานไว้ก่อนว่าถ้ามันทำอย่างนี้มันอาจจะมีอาวุธร้ายแรงอยู่ในตัวได้นะครับ และมันไม่สามารถใช้วิธีการอื่นสงบชายคลั่งคนนี้ได้แล้วนะครับ ผมมองว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดนี้นะครับกระทำไปพอสมควรแก่เหตุนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะครับ ผมอยู่ทีมตำรวจนะครับ ผมไม่ได้อยู่ทีมชายคลั่งนะครับ และผมมองว่าพ่อคนนี้น่าจะรักลูกผิดวิธีด้วยซ้ำนะครับ การที่ลูกคุณไปทำอย่างนั้นนะครับ มันผมว่าสมควรแก่เหตุแล้วที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาวิสามัญและไม่ได้วิสามัญตั้งแต่ทีแรกด้วยนะครับ ถ้าปกติเนี่ยโอเค มันเอาไม้เบสบอลมาทุบโรงพักปุ๊บเนี่ยตำรวจยิงสวนมาจากด้านในเข้าหัวเป้งเดียวตายเนี่ยโอเค อย่างนี้พ่อออกมาเรียกร้องได้เลยว่าเฮ้ยมันเกินกว่าเหตุแล้วเนี่ยมันต้องใช้วิธีการอื่นก่อนดินี่เขาใช้ทุกวิธีแล้วพ่อจะให้ใช้วิธีไหนครับต้องไปซื้อแหที่ร้านเกษตร เพื่อมาทอดแหคลุมลูกของท่าน เพื่อให้หยุดคลั่งอย่างนั้นเลยครับมันไม่ได้นะครับณวิธีนั้นนะครับเขาทำตามยุทธวิธีของเขาที่เขาร่ำเรียนมาแล้วนะครับอันนั้นเป็นวิธีการสุดท้ายแล้วที่สงบเขานะครับถ้าเกิดมัน ไม่หยุดที่โรงพักตรงนั้นแหละครับถ้าเกิดมันวิ่งออกไปนอกโรงพักไปไล่ทุบตีชาวบ้านนะครับคุณพ่อจะรับผิดชอบยังไงอะครับและเรื่องนี้ที่สำคัญนะครับที่ว่าเขามาทุบตีโรงพักเนี่ยคุณพ่อนะครับต้องรับผิดชอบในบรรดาค่าเสียหายด้วยนะครับผมยุพี่ๆตำรวจเลยยุสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยว่าในเมื่อพ่อมันเล่นอย่างนี้นะครับก็ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายในส่วนแพ่งด้วยเพราะถือว่าคุณเป็นทายาทของผู้ต้องหานะครับชายคลั่งคนนี้นะครับผมไม่รู้หรอกว่ามันคลั่งเพราะว่ายาเพราะว่ายาเสพติดเพราะว่าเหล้าหรือเพราะอะไรกันแน่หรือว่าเพราะสุขภาพจิตนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นยาเสพติดนะเพื่อนๆได้ดูข่าวใช่ไหมช่วงนี้มีข่าวออกกันมาบ่อยเหลือเกินว่ามีคนคลั่งทำร้ายเด็กฆ่าพ่อฆ่าแม่นะครับไปฆ่าเด็กนักเรียน3ศพที่กระบี่อย่างนี้นะครับมันเป็นอะไรกันแล้วนะครับบ้านเมืองของเราเนี่ยยาเสพติดนะครับถูกกว่าเหล้าขาวนะครับปลาทู3ตัวนะครับยังแพงกว่ายาบ้า1เม็ดอีกนะครับยาบ้า1เม็ดตอนนี้เม็ดหนึ่งแค่10กว่าบาทเองนะครับตอนนี้ซอมบี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วนะครับไม่รู้จะแก้ไขกันยังไงแล้วนะครับผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับข่าวแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยอีกแน่นอนเลยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆ FC ของผมนะครับดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะครับอย่าให้ตกเป็นเหยื่อของทาสยาเสพติดนะครับใครที่มีญาติมีเพื่อนมีพี่น้องมีคนในชุมชนติดยาอยู่ก็พยายามเอาตัวออกห่างอย่าไปเข้าใกล้คนพวกนี้มากนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งนะครับมันจะเว้งกัดมันจะเว้งมาทำร้ายเรากันตอนไหนกันแน่นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องตำรวจวิสามัญชายคลั่งคนนี้นะครับใครเห็นว่าเหมาะสมแล้วสมควรแล้วพอสมควรพอแก่เหตุแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจทำถูกต้องแล้วเนี่ยใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันไว้ด้านใต้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ช่องทนายปวีณ YouTube ทนายปวีณนะครับแล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok ของทนายปวีณด้วยวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมแวะกันเข้ามาอุดหนุนสติกเกอร์ทนายปวีณนะครับใน TikTok Shop ในลิงก์ตรงหน้า TikTok ตรงนี้เลยและก็นะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาในแอปนี้นะครับค้นหาคำว่าสติกเกอร์ทนายปวีณนะครับก็จะเจอเช่นเดียวกันนะครับสนับสนุนผมให้ผมได้ทำคลิปกันต่อนะครับ